เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับใน IG นะครับอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับอาขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับอาคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับอ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อ่าแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนี่ครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับอ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนะครับอ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครเนี่ยที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้บัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ เอาสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนี่ครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในโซนนี้เราจะมาใช้ในตัวของแพลตฟอร์ม IG นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับก็เลือกมาเลยนะครับที่เพิ่มผู้ติดตามรับประกัน สามสิบ วันนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมีความเร็วและก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้เลือกได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกเลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ IG นะครับแล้วก็มาที่โปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโปรไฟล์โดยการกดที่สามจุดตรงนี้นะครับแล้วก็กดแชร์ไปยังนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็มาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์โปรไฟล์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มผู้ติดตามไปกี่คนก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยคนนะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอันในหน้านี้เนี่ยก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโปรไฟล์เนี่ย IG ที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยเนี่ยว่าลิงก์โปรไฟล์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนี่ครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นี่ครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับอันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอ่ะแล้วยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยแกคุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อันในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำที่หนึ่งบาทเองนะครับต่อมาช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ อ่าช่องทางที่ห้าก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับ ช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทาง Binance นะครับ อาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีกันก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูรับของขวัญกันได้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะมีของขวัญให้เราใช้ฟรีเนี่ยจะเป็นของ TikTok นะครับจะมีเป็นยอดวิวนะครับยอดไลค์แล้วก็ยอดติดตามนะครับคุณผู้ชมก็แค่นำลิงก์ของตัวเองมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะครับแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะครับอ่าก็รับได้ทุกๆหกชั่วโมงกันเลยนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองใช้งานฟรีกันได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ IG กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามอยู่ที่เจ็ดสิบแปดคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนกันแล้วนะครับอ่ะก็ทัวร์ขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับต่อมานะครับพอผู้ติดตามขึ้นกันเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้นะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมจะได้ตัดค่าคอมมิชชั่นด้วยเนี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อ่ะก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อเป็นตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมินสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อกันได้นะครับ เอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าทำตามผมกันแล้วนะครับและได้ผลเป็นยังไงนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานก็เข้ามาใช้งานได้ที่หนึ่งใต้คลิปนี้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ